บอกพี่บอกน้องว่าเลขเจ็ดสิบนี่บ่เบียดบ่เสียดนะพี่น้อง
อืม หวานเจี๊ยบ
รูปร่างแบบนี้นะครับ เตรียมความสามารถขออนุญาต แน่นอนสามร้อย สามสิบบาท ฝั่งฝั่งตรงมาฝั่งขาวฝั่งตรงเป็นฝั่งเลย ขออนุญาตนะครับสี่สิบเจ็ดสิบ บังไฟรอบบังรอบ ไปงานความลุน คุณตายู นนทวงศ์ไปงานจบโชคดีสามสองหนึ่งมา การติดต่อการเดินทางจังหวัดแรกเงียบมาก
เอ้ย
การวางหางเริ่ม ออกไปแล้ว สาวไว้ ว่าที่ก็บอกเป็นอย่างนี้อาจน มาดึงอึ้งตั้งว่าที่ปันดาบ เอากันกันตัวนี้ครับ การ วันเลือนจางออกจางออก
เอ้ย แง้มไฟเปิดเรียบร้อยครับพี่น้อง
สิบ เบิ่งกันไปก่อนนะครับเลขสี่สิบนี่ อันนี้วงต้นหาง กำลังใจทั้งสองฝั่งสองฝ่ายนะครับ วันนี้มาหลายแถวอยู่ ปวดปากปวดปากตลอดทางเปิดกระบอกนะครับ ตอนนี้คือเขากันนะครับ อยากให้ทางกลางน้ำ บ้านนี้ผิดมาตลอดทางนะครับ ไปนั่ง วันประกอบจำว่างหาง ประดับประดับเออ ร้อยห้าสิบห้าวันระดับนะครับ บาทที่ร่างเพื่อเดียวนะครับตอนนี้ทำยุน ได้ หัวกุฏิโยกตัวบนหางตามสีร่มกว้างนะครับ ควันยังติดตลอดนะครับ ครับก็หาไว้ หัวด้านขวาด้านซ้ายนะครับแล้วก็โยกวนมาเป็นหัวด้านซ้ายหางด้านขวา ตามเป้าดีชัดเจนแล้วสองร้อยห้าบาท วันนี้ไม่ได้ดับเลยนะครับ ติดตลอดทาง เอา แต่มามันสิเมากับเผาไปน้ำพัก ให้ความสนใจไปน้ำเบิ้งไปน้ำพี่น้อง สองร้อยยี่สิบห้าบาท
หวาน
หางดี
ช่องใดอ้าย
วิทยาพาลองครับพี่
พี่ยังก่อน
วิทยาพาลอง
พี่ย่างครับ
ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
หัวใจรอ
ได้เล่าสวัสดิ์อะไรบ่อย
บ่ครับ มันเผามันก็ครบสุดอยู่เลยล่ะมันเย็นแล้วเด้ ผ่านบ่อยู่ดอก
เพราะว่าทำอยู่ลำตัวเราบ่ได้อันนี้ดอกปัญหาแต่เราอะ เราเราสวัสดิ์เราหยังอะนะ สมบูรณ์แบบเลย
อันนี้สมบูรณ์ครับสมบูรณ์
สมบูรณ์อยู่เดะครับ
สมบูรณ์ บ่พลาดแล้ว
ครับ
ถ้ารูปลักษณ์แบบนี้ผมว่า <laughs> หลักสี่
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบอืม อืม หวานเจี๊ยบ
รูปร่างแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเตรียม ไป ตามปากขาวล้วนพี่น้องปากขาวสีแดงให้ด้วยพี่น้องบ้านบ้านแล้วผม ถามว่ารับได้สามตัว เป็นแข็งของทับยุน เรียกความ
โอ้ย
ฝังฝังตรงมาฝั่งขวาฝั่งตรงไปแน่ ด้านขวามือ ฝังตรงมานะครับ แน่นอนในจังหวะนี้ทำยุน
โอ้
ว่างมีภาษาเสียที่นะครับ สามร้อยห้าสิบบาท ไปใจในการรับชมชัดเจนตลอดทางหัวขวาทางซ้ายแล้วไปโยกไปเป็นหัวทางซ้ายหางทางขวา แน่นอน ไปใจนะครับสำนักงานครับ พี่น้อง ฝังตรงมาครับแรกนะครับ สามร้อย แปดสิบบาท
หวานเจี๊ยบ
เทพบุตรจอมวางหางจากนครดินฟ้า ตรงมาฝั่งขวา
โอ้ย
ชัดเจนตลอดทาง ยุ่น
ให้มันสอดเข้ามาเลย สอดสอดน่ารัก
สามห้า เวลาสี่ร้อยสิบ
สี่ร้อย